คสบัยดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องปลอดภายเมื่อขู่สู่คนนอนมื่อกี้ก็ได้มาพบกับเบา่าอ้วนอีกแล้วมื่อกี้เนาะซึ่งว่ามื่อกี้เบ่าอ้วนก็สิได้มาหบภารกิจต่างบ้าลีซั่นซะซึ่งว่าบ้าลีก็ติดธุระในนึงเนาะก,ก็เลยเอาภารกิจนี้มหา,มาห้เบ่าอ้วนมาเฮ็ดต่างสโซขาวเนาะแต่ว่า ซึงว่าพารกิจนี่ก่อจะเป็นบาเรีกกรยก็ได้น้ำหมองเงินจำนวนหนึ่งให้บาอวันไปใส่ค่าไม้ใ่ไห็นชะที่บาอวันได้สังขเจ้าตัดไม้เพื่อจีจะน้ำามอเไม่ของเงินนยายล่างกันเนาะถึงว่าขจกากได้ตัดเป็นเทียบห้อยแล้วเนาะบาเรียก,ก็เลยมอกเงินจำนวนนี้ให้บาอวันเอาไปใส่ค่าไม้ ใส่ค้าไม่เทียกกัาจอตัดมาเนาะเนาะฉะน,ะนะั้นบางวันก่อนที่ก่อขับพลักิจนี่ไปเอาเงินจำนวนนี้ไปใส่หนคา,าที่ก่อจอตัดไม่เนาะแต่จันนี่ก็เขาก่จะได้ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยเม่เม่พี่น้องเนาะ พป็นน้องเนาะท่นนี้เขาก่อเดินทางมาหดที่บ้านมกโซเราหนอแต่ท่านนี้เขาก่อที่ได้เข้าไปทำบึงผู้ที่ว่าเขาตัดใหม่ให้กับบาลีที่จะสั่งเฮือนยารางเราหนอเดี๋ยวนี้เขา็มาหมดเดินทางมาหดจุดหมายของเขาเราหนะเขาก่อที่ได้ยางเข้าไปหาทำเพื่อนว่าเพณ่นตัดเลียวหรือบอ่อหนะ bên nhà an khảo về hà phun nọ, thảm phun nọ, phun tát, vây đi. Bên bên trầu à, tát mai thấy na nó, hạ, nó, hạ, nó, hạ, nó là, tắt. để tát mất rồi à? Hả? chưa? leo chưa?

เร่องนี้กอดเจ้าของ่นกอดจีซวนไปเบิ้งบอลที่เพิ่นเกี่ยมใหมมาเนาะบางสวนเนะเาะนี่นตัวเนี้ยเป็นตัวนี้จะเป็นไม่เฮียเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นไม่เฮียเขาตัดมาเป็นลำเป็นลำมะละกอจะได้เขาเจาะจะได้ซับให้เลยเนาะแล้วบอกเจาะตัดจักเล่ม้งเล่มร้อยเล่มแม่แล แล้วนี่ครบครบครบร้อยเ,ยเหล่มแล้วครบแล้วนรรเนาะขอล่เล่มหนึ่งจักพันให้สามพให้เล่มหนึ่งสามพันกิฟต์ร,ร้อยเหลี่มกอทึกอยู่สา,สามเซนกิฟต์เนาะอ๋อถือว่าไม่เฮียนี่เล่ากอดไดตัดมากล้กอได้ซับเป็นเทียมห้อยเราพี่นงหล่ะมันยังนี้นไหมอย่างเด้ เดี๋ยวนี้ยังข้างไม่บงเนาะแล้วบอกตัดชิบเล่มเดี๋ยวนี้ก่อท่านไปตัดเนาะมันฝนตกอ่ะโอ้ฝนตกฝนตกที่โต๊ะกันสามสี่วันเราพี่น้องเ่าก็เลยท่านไปตัดเนาะเพราะว่าไปตัดไม่กอยู่ไกลนู่นึงเด้มันฝนตกกว่าทางกว่ามืนเด้นะเราก็เลยพวไห้ไปตัดก็ย่างบกครบยังเป็นไม่บงชิบเล่มส่้นซราพี่น้องเรอเกินยัางจำ nó một nọ, lao tù... tắt như nhàng thế, nó không tắt oh, tắt leo, lần này lao còn thì là lâu... lao sắp không phải pha vậy nọ, <laughs> lần này gặp phun tóp quá, phơi oh, trên men tôn năn của P'Nong น่ะเจะแม่นตัวนี้เนาะตัวนี้มันจะเป็นไม่ไม่ยั่งไม่ไม่ฟากไม่ฟา,ากปูพื้นเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้มันจะเป็นไม่ฟากปูพื้นเนาะมันจะเป็นไม่ไม่สร้างไม่สร้างล่ะเขาเจ้าตัดมาลวเขาก็จะซับจะซับซับซับมันแต็กออกจากกนแล้วเขาก็จะมาเพลแล้วก็จะได้เอาไม้เต็งไว้แบบนี้เนาะเพราะจะไห้มัน นนี่นะส,สิบเล่มคือกันน่แหล,ละ,ละ, 1, ละ 1, เล่มหนึ่งจัดพันเราให้เล่มเจ็ดพันเล่มหนึ่งเจ็ดพันแหลสิบเล่มก็สองแสนเนาะอ๋ออันเดียวนี้ถือว่ามันไม่ไม่ที่วา่าชุลีบอกตัดเห็ดฟา้าเห็ดฟ้านี่ฟาน่ะมันไม่เฮี้ยเนาะไม่แล้วร้อยเล่ม แล้วนี่มันตัดตัดแล้วเราทราบแล้วเรานาะไม่เฮียเนาะแล้วก็กับไม่ฟากตรงนี้เนาะอันนี้ไม่ฟากผู้พืชน้อตัวนี้ก็สําเร็เนอะเลยที่นั่งข้างคาไม่บ่งสิบเล่มนี่ยนั่งข้างคาแต่ว่าไม่บ่งสิบเหลี่ยมเนาะอันน้อ๋อกระบบเป็นยังเมื่อใดฟ้าแดดฟาดีเราก็ก็ค่อยออกไปตัดอีกเนาะมือนี้ฝนตกแล้วก็เลยเศร้าเนาะอือแล้วนี่ไม่ไม่เฮียนทึก สามแสนเนาะแ,นแ,ลแล้วตอนนี้ไม่ฟากปูพื้นนี่สองแสนรวมทั้งหมดนี่เป็นห้าแสนห้าแสนเนาะแ,นแล้วแล้วนี่ทั้งเขาก็อที่ได้ทั้งมันนี่เองเขาก็ได้ครับพระละต่างบาลีอันแล้วเขาก็จะมาจ่ายเงินให้ตัวไปจํานวนที่ว่าตัวเฮ็ดมาก,ก่อนเนาะนเฮ็ดตัดมาก,ก่อน,เ,นเป็นทึกเงินหาเซนกิฟเนาะ เซนกนยันงจํานวนที่ว่าบุริปตัดอนอก็ใน,ในกี่แต่กพญนมเนะมือเบิ้งมืออื่นมือใดก่อขันน้นฝนเศ้าก็ไปตัดพราว่าพราว้ายักยักเลง็งยักขี้เทือนห้ย้ายล่างอ่ะเมเท่าล่างอ่ะเตมสองสามวันนี่แหละขั้นฝนฝนเศร้าเขาก่อนที่ข้นอทนิบไนนปตัด ตัดไปบงให้เร็วหน่อยแต่ฝนตกฝนมาตกหมดถึงสองสามมื้อเลยแล้วกาก็ขั้นฟาดแล้วก็เขาก็่าจะได้อน้ำเอาสร้างเราขึ้นมาตั้งเงินใไม่เท่าเพราะว่าสงสารไม่เท่าฝนตกก็ไม่เท่าของพี่บนญยูบนกินเนอนี่ของมี่มิเต้ที่มาจ่ายจ่ายเงินอนบ่วงที่ว่าเจ้าตัดแล้วก็เนาะหาหาแสนทั้งหมดเนาะเนี่ก็่าจะได้จ่ายให้ เจ้าของผู้ที่ตั้นไม้มาเนาะถือจำนวนหาเซีนกิฟพี่นอ้องเราก็จะได้าหายเล่าหาเซียนกิฟตสิก้อนเนาะเราก่อนยังอีกจำนวนหนึ่งคาดว่าฝาดแด็ดพอนแล้วนี่ฝนยังตกอยู่พี่นอ้องฝนก็กระหาเศร้าๆของผู้เศร้าดีก็พอฝนไปๆยู่งล่วก็ไปท่ามกองมือแน่เนาะตัดไม้ก็ลำบากแด้น่าบุ้งดูจอนครบเลยหาเซีน,น,นครบแล้วครบแล้วอ่ะอ่าเป็นยังเด้อแล้วก็ คันฟ้าแดดพอดีก็ไปตัดเลยเพราะว่าฝนตกมากาาก่อนเขาอยากเห็ดเฮื้อใไญ่ย้ายร่างอะมันเล้วเช้านี้เพระาะว,ว่าฝนตกเราก่อ่มีบนอยู่เขาอยากเล่งอยากเห็ดมันเล้วแต่ก่อนเนื่องจากว่าดินฟ้าอากาศบ่อเนื้อความสุดอกให้เฮาเนาะเขาก็เป็นความยุ่งยากนิดน,นึงเนาะพี่น้องเนาะทีนะั่นแหละก็คอ่คคอยบุกค่อยบื้อทำกันหลับพี่นอ้อง อาเนาะหลังจากที่ว่าเขาก็ได้มากวัดบึงจำนวนไม่ที่ว่าว่าบ่าวลีได้บอกขอเจ้าตัดแผ่นเนาะก็ได้มาอยยุสองย่างก็คือไม่เหี้ยที่เขาไม่ซับแอมฟ้าหัน่นจำนวนลอยเหลี่ยมเขาเจ้าก็ได้ตัดมาแล้วซับเป็นทีเยย้อนานะแล้วก็กลับไม่ฟักไม่ฟักที่เขาจะนํำออกไปปูพื้นนั้นเล่าก็ได้ตัดมาแล้วเนาะ ก็ครบแล้วเนาะแต่ว่ายังค้างคาเพียงแต่ว่าไม้ไม้บงนั่น10เล่มเนื่องจากว่าฝนตกเราก็เลยบ่ทันออกไปตัดเนาะแต่ว่าถ้าฝนเซามือน2มือพุ่นแหละตึมวัน1 2วันฝนเาตกแล้วก็เจ้าก็ัสิได้ออกไปตัดอีกกะ มีขอยุ่งยากลายเนาะพี่น้องเนาะเดืองจากดินฟ้าอากาศนี่ก่อนมันก็ฝนตกสามชี้มือเลี้ยนเราอยู่บ้านเท่านี่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็ยังพลอยพลอ,อ,อยอยู่พี่น้องบ้าบ่าวก็ได้ฮับภารกิจนี่มาต่างบ่าวลีกับบ้าลีแนะนำให้บ่าวมากกว่าจำเป็นไหนมาเฮ็ดภารกิจต่างบ่าวลีเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวลีก็ได้ออกไปเฮ็ดเวงนอกกันก็เลยหมดเวาลาเนี่ให้กับอนาบ่าวอ้วนมา มาตางหน่อยนึงมาแทนแล้วก็เป็นอะไรก็แล้วแต่นเนาะพี่น,น้องเนาะอันดาสำรับคลิปนี้ก็พระอ้วนกอดชิคอได้เก็บภาพไปเพียงเท่านี้เนาะไ,ไ,ไ,ไปเจอกันไหมในคลิปหน้าแล้วเขาก็ค่อยทั้งพระอ่อนกอดชิคอยได้มาท้ายมาเบิ้งตลอดแหละเนาะเพราะว่าเขาก็อยักษ์สั่งเงินหายย่ยล่างนั่นหายมันแล้วเนาะเป็นอะไรก่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบาลได้เยท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรก็ชิ้ขอเก้าเข้ามาสบายดี